โมชิโมชิสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่กับ Gibpuri ในเกม Star Project ในเรื่องของ Ga Eul หรือว่าเนียของเรานั่นเองนะคะ ตอนนี้มาถึงในเรื่องบท ที่ สามสิบเอ็ด ซึ่งเป็นบทสุดท้ายกันแล้ว โอเค ก็เรามาดูในเรื่องบท Happy Ending กันเลยดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไง มันจะต่างกับบทที่แล้วยังไง โอเค หลังจากกลับมาจากโรงเรียนเนียก็เขียนอะไรสักอย่างอยู่เรื่อยๆ เนียเขียนอะไรอยู่หรอ ไม่ปวดข้อมือบ้างหรือไง ที่โรงเรียนอาสิครับ เพื่อนฝากขอลายเซ็นห้าร้อยใบ ก็เลยกำลังทำให้อะครับ ลายเซ็นห้าร้อยใบเลยเหรอเนี่ย เพื่อนขอก็ต้องทำให้สิครับพี่ เธอยังคงโดนแบนอยู่ใช่ไหมอะ เอ๊ะ ใครเหรอครับ ใครโดนแบน ผมไม่เคยโดนแบนเลยสักครั้งนะครับ เอาเป็นว่าอีกนิดเดียวก็จะจบแล้ว ผมก็ตั้งใจจะทำอีกสักแป๊บอะครับ เมื่อกลางวันที่ผ่านมา คิมโซฮาเขาแวะมาที่นี่อีกแล้วนะ เหมือนว่าพ่อของคิมโซฮาเขาอยากจะเจอเธอมากๆ และอยากจะพาเธอไปมากๆด้วยอะ คิมโซฮาเขาก็ยังคงมาตื้อเรื่อยๆ จะพูดว่ายังไงดีประมาณว่าพอไม่มีแม่แล้วก็เลยมาติดเธอแทนน่ะ เธอควรจะไปให้คำตอบที่ชัดเจนกับพวกเขาจะดีกว่าไหม เขามาหาเธอขนาดนี้เนี่ย อ๋อ อันที่จริง ผมตัดสินใจไว้เรียบร้อยแล้วอะครับ จริงเหรอ ผมว่าจะปฏิเสธพวกเขาอะครับ ผมก็รู้สึกได้นะครับว่าพวกเขาต้องการผมจริงๆ แต่ถึงยังไงก็ตาม ผมก็ไม่อยากจะไปที่บ้านของพวกเขาอยู่ดีอะครับ ที่แห่งนั้น แม่ก็เคยอยู่ใช่ไหมอะครับ ถ้าผมไปเจอร่องรอยอะไรก็ตามที่เป็นความทรงจำของคิมโซฮาและแม่ของคิมโซฮาแล้ว ผมคงจะรับไม่ไหวจริงๆ
และตอนนี้ผมไม่ได้อยู่ในสภาวะที่ลำบากอะไรอีกต่อไปแล้ว มีบ้าน มีพี่สาว และก็มีเพื่อนๆที่ดีด้วย แค่นี้ผม ก็มีความสุขมากๆแล้วล่ะครับ
อืม พี่ครับ วันก่อนเรายังคุยกันไม่จบเลย เฮ้ เรื่องแผนอนาของอนาคตไงครับ จำได้ว่าผมบอกพี่ว่า พอโตขึ้นโตขึ้นปุ๊บจะแต่งงานเลยใช่ไหมอะครับ อ๋อ เออ ตอนนั้นจำได้ว่าเรื่องมันอยู่ตรงที่ว่าจะไปฮันนีมูนน่ะ
สรุปแล้ว พี่สาวอยากจะไปฮันนีมูนที่ไหนล่ะครับ
เอ๊ะ เออไม่ก็คือ คืออยากรู้ว่าทำไมถึงถามฉันน่ะ
เพราะผมอยากจะไปกับพี่สาวไงอะครับ ผมอยากจะโตขึ้น แล้วมาแต่งงานกับพี่ แล้วก็ไปฮันนีมูนด้วยกัน ผมจัดการแผนไว้แล้ว พี่สาวคิดเลือกสถานที่เลยนะครับ
เฮ้ย เอออืมอืมเออมันคือ
พี่สาวครับ ผมจริงจังนะ ตอนนี้ผมเล็กนิดเดียว แต่ต่อไปผมจะโตขึ้น
เอ๊ะ พูดแบบนี้แล้วมันคิดลึกนะหนูนะ
จับผมไว้เถอะครับ
เอ๊ะ เออคือ
ถ้าผมกลายเป็นผู้ชายที่เท่มากๆ ก็อย่ามาเสียใจภายหลังนะครับ จับผมไว้เถอะ พี่สาวยื่นมือมาให้ผมตลอดนี่ครับ ฉะนั้นพี่ต้องรับผิดชอบตัวผมด้วยเลย
เอ๊ะ เออแต่มัน
พี่สาว พี่จินตนาการว่าไม่มีพี่ข้างๆผมได้เหรอครับ ผมทำไม่ได้ครับ
เอ๊ะ
ผมไม่มีพี่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็เลยให้พี่ตอบเดี๋ยวนี้ไงครับ อย่าคิดกับผมเป็นแค่ลูกหมา หรือเป็นแค่เด็กจะได้ไหมครับ ผมเองก็สามารถเป็นผู้ชายที่เท่คนหนึ่งให้กับพี่ได้เหมือนกันนะ พี่สาวอย่าลืมจุดนี้สิครับ
เวลาดึกมากแล้วล่ะครับ พรุ่งนี้งานหนักไม่ใช่เหรอครับ ผมเลยจะรีบนอน อ๋อจริงด้วย
พี่สาวครับ ฝันดีนะครับ
เอ๊ะ เอ๊ะ เป็นการจุ๊บราตรีสวัสดิ์ที่สัมผัสมาเมื่อสักพักแล้ว เนี่ยอย่าบอกนะ ว่าตอนนั้นเธอก็รู้สึกแบบนี้กับฉันน่ะ ขนลุกที่สู้ไปหมดเลย เอ่อต่อต่อมาอีกไม่นาน ฉันกำลังหลับสนิท แต่เหมือนได้ยินเสียงใครสักคนกำลังปลุกฉัน เดี๋ยวจะวูนะเนี่ย พี่พี่ครับ เออ พี่ครับ ตื่นก่อน อ้าวเนี่ย มีอะไรหรอดึกขนาดนี้ เอ๊ะ ใครคะ อ้าวพี่ มองผมไม่ออกเหรอครับเนี่ย อะไรกันเนี่ยอ๋อ นี่มันนี่มัน เคยบอกไปแล้วนี่ครับ ว่าโตขึ้นผมจะมาขอพี่แต่งงานเป็นอย่างแรกเลย ตอนนั้นพี่ตอบว่าถ้าโตขึ้นแล้วจะคิดดูใหม่ ผมเลยรอแต่วัน รอมาตั้งแต่วันนี้เลย ฮะ ก็พี่ก็บอกว่าถ้าเป็นเหมือนคุณลุงร้านขนมปังพี่จะไม่ชอบ ผมเลยยอมสละทิ้งไป เออคือเรื่องของคุณลุงเนี่ยมันไม่ใช่ความจริง ไม่ก็คือว่า
เฮ้อ หนูเองก็เสียดายเหมือนกันที่จะต้องยกคาอึนให้กับพี่
แฮะ
แทนที่จะเป็นภรรยาที่แสนดีอย่างหนู แต่ถ้าคาอึนต้องการ หนูก็คงจะทำอะไรไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าเป็นพี่แล้วก็ หนูพอจะยอมให้ได้อยู่บ้าง
คาอึนสู้ๆ
เฮ้ย
ตามที่ศาสตร์แห่งความรักนั้นกล่าวขานคือว่า ถ้าถึงจุดประมาณนี้ก็ควรจะมองหน้ากันและเริ่มกอดกัน และเมื่อไหร่ก็ตามที่หัวใจเริ่มเต้นรุนแรงมากขึ้นก็จะมีการลากอีกฝ่ายเข้าหากัน เป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่จะรู้สึกได้ว่าในโลกนี้มีอยู่กันเพียงสองคน
อ่ะอ่ะอ่ะยาว
เดี๋ยวนี้ถึงกับขุดไปถึงศาสตร์ต่างๆเลยเหรอเนี่ย
เออพี่ครับ ตอนนี้ผมตอบผมมาได้แล้ว อย่างแรกจนจบ ผมก็มีแต่พี่ เอ้ยแต่แรกจนจบ ไม่สิ ผมจะไม่เรียกว่าพี่แล้ว โอ้โห เดี๋ยว เอองำงำงำ กิบุริกิบุริเป็นผู้หญิงของเรานะ โอ้ตายแล้วเนี่ยจ้า เออมามา ตอนนี้ ฉันไม่อยากจะเป็นน้องที่ดี เออไม่ใช่นี่มันเสียงเสียงค่ะ ตอนนี้ฉันไม่อยากจะเป็นน้องที่ดี แต่อยากจะเป็นผู้ชายที่ดีของเธอ น่าอายชะมัดเลยอะ เฮ้ย อันนี้ฝันดีหรือเปล่า โอ้น้ำลายจะไหลเอาไม่ใช่ มองไปรอบๆก็เพราะว่า เป็นในบริษัทอันมืดมน ฝันหลอนเนี่ย เนี่ยโตแล้วหล่อมากๆเลยด้วยอ่ะ
ตอนนี้ผมเล็กนิดเดียว แต่ต่อไปผมจะโตขึ้น
อย่าทวนประโยคนี้ได้ไหมอ่ะมันมันคิดลึกนะหนู
จับผมไว้เถอะครับ ถ้าผมกลายเป็นผู้ชายที่เท่มากๆ ก็อย่ามาเสียใจภายหลังนะครับ จับผมไว้เถอะ
ผู้ชายที่เท่มากๆงั้นเหรอ ฮะ ภาพที่เห็นเมื่อกี้นั้นเป็นเพียงแค่ความฝัน แต่ใจยังคงเต้นแรงอยู่ดี ถ้าโตขึ้นแบบนั้นนี่เป็นผู้ชายที่ใช้ได้เลยนะเนี่ย ไปกินน้ำดีกว่า พอตื่นกระทันหันก็เลยรู้สึกหิวน้ำ ฉันเลยไปกินน้ำ เอ๊ะ เหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง คืออะไรกันนะ อ้าวพี่ เออเอ๊ะ เนี่ยมาทำอะไรเวลานี้ ไม่ได้นอนหรอ เปล่าครับ หลับแล้วตื่น พอดีฝันนะครับ พอตื่นเลยรู้สึกหิวน้ำ อ๋อ เนี่ยก็ฝันแล้วตื่นเหมือนกันเหรอ
อ่า ผมฝันว่าพอผมโตขึ้น
เย้
แล้วขอพี่สาวแต่งงาน
เฮ้ นี่นายมาเข้าฝันฉันเหรอจ๊ะ เนี่ยเป็นพลังงานถอดจิตแล้วมาฝัน นี่เป็น อินเฟคชั่นแล้วไงนะ
ผมยื่นดอกไม้ให้กับพี่ แล้วก็ขอพี่แต่งงาน ผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลย
ตื่นเต้นอะไรกันเล่า
เสียดายที่ตื่นก่อนที่จะได้รับคำตอบ แต่ก็รู้สึกดีนะครับ
เฮ้
มันเป็นเรื่องของอนาคตที่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นอย่างไร แต่ก็อยากจะให้เป็นเหมือนในฝัน ตอนผมโตขึ้น ไม่สิ หลังจากนั้นไปเรื่อยๆ ก็อยากให้มีพี่สาวอยู่ข้างๆผมตลอดไป ข้างๆพี่สาว ด้วยกันกับพี่
อะเสียงกระชาก กระชากอะไรใครกระชาก เอ๊ะไม่ใช่เราแน่ๆเนี่ยกระชากพี่ทำไม เอิมจู่ๆเนี่ยก็กระชากฉันเข้าไปชอชิง อะไร แล้วก็อาจจะอะ อะ เย้ นี่ทำอะไรเนี่ย
<laughs> ปั๊มไว้ไงครับ
ปั๊ม ปั๊ม
ว่าพี่เป็นของผม คนอื่นจะได้ไม่แย่งไป ฝันดีนะครับ พี่สาว
แล้วดูในรูปนี่เราอ้าปากหรือเนี่ยแลบลิ้น โอ้ ตายแล้วชิดชิน เออเออ เนี่ยรีบวิ่งไปพร้อมกับ การหน้าแดงเล็กๆน้อยๆเป็นเด็กเป็นเล็กทำอะไรเนี่ย ฉันแตะที่ริมฝีปากของตัวเองโดยไม่ทันรู้ตัว เป็นเด็กนิดเดียวเรียนแต่อะไรไม่รู้มา เป็นนิดเดียวแต่ถ้าโตขึ้นมีสิทธิ์สูงว่าจะหล่อมากนะเนี่ย แต่ดูตอนนี้ก็ดูออกว่าจะสูงขึ้นมากมากแล้วก็หล่อมากๆด้วย ที่สำคัญ ภาพนี้จริงๆมันไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่แล้วนะ ถ้าโตขึ้นแบบนั้นได้จริงๆแล้วก็ ก็ไม่แย่นะ การเลี้ยงแฟนในอนาคตตั้งแต่วันนี้เนี่ย แม่งโคตรลิงต้อยเลยอะทึย ลองดูดีไหมนะ ฉันรู้สึกเพลิดเพลินกับการจินตนาการ อนาคตของเนีย ฉันรู้สึกตื่นเต้นอย่างนั้นเรื่อยๆ และเดินเข้าไปเข้าบริษัทต่อไป ไม่นอนแล้วเหรอ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็จบไปแล้วนะคะกับซีรีส์ เอ่อในเรื่องของคาอึนหรือว่าเนียนั่นเองนะคะ ก็เอาโดยส่วนตัวนะ ก็ในเรื่องค่อนข้างจะเข้มข้นมาก เอ่อแต่เข้มข้นใน ทางครอบครัวของเนียมากกว่าเรื่องรักนะคะ เรื่องรักก็จะมีแค่แบบตอนที่สามสิบเอ็ด แค่นั้นละมั้งที่รู้สึกว่า เออนี่มันเกมจีบหนุ่ม ก่อนหน้านี้รู้สึกมันเป็นเกมเกมปัญหาชีวิตครอบครัว ของเด็กหนุ่มน้อยอะไรอย่างนี้มากกว่าเลยค่ะแบบ เออแต่ว่าถามว่าสนุกไหมสนุกมากเลยนะคะ แบบว่าอินมากๆไอ้เวลาโกรธนี่คิดแบบกิ๊บรู้สึกหืมโมโหสุดๆผุดๆไปเลยนะ แต่ก็คิดในอีกแง่นะว่าอย่างน้อยแม่ของคาอึนหรือคิมโซฮาเนี่ย ก็ยังดีกว่ายายลำยอง <laughs> ดีกว่ากันเยอะ คือนะนะนั่นแหละ <laughs> โอ้ย ตอนแรกก็โกรธโกรธโกรธนะ อืม ถ้า เอ้ย เอาเหอะ คนตายไปแล้วก็ตายไปแล้วอะเนาะ ไม่รู้จะพูดอะไรถึงเขาอะนะเอาช่างมันเถอะ แต่คิมโซฮาก็เนาะ คือถ้าถ้าไม่ถ้าไม่ทำอย่างนั้น คือถ้าหนูอ่ะคิดได้แต่แรกแล้วใจเย็นๆหน่อยนะ ก็คงไม่เกิดเรื่องแบบนี้หรอก สุดท้ายแม่งก็เจ็บกันหมดอ่ะ เฮ้ย เอาน่ะ เวรเวรกรรมมันตามทันนะคิมโซฮาแกล้งเขาเยอะเป็นไงล่ะ เฮ้อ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 ภาคลูกภาคแม่ตัวเองก็เลยโดนภาคมั่งไง เฮ้ย ก็ โอเคก็ พูดทิ้งท้ายเลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ รับชมมาตั้งแต่ตอนแรกถึงตอนนี้นะคะ ก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วย และพูดว่าก็ก็ก็บ่อยมากก็ขออภัยอีกทีนึง <laughs> โอเค เอ่อ คิดว่าในเรื่องที่จะจบเป็นเรื่องต่อไปก็คงจะเป็นเรื่องของเลออนนะคะ ก็ตอนนี้เติมก็อีกแล้ว โอ้ ตอนนี้กิฟก็เติมไอ้นี่ เอ้าก็อีกแล้ว พอเถอะพอเถอะ แปลว่ากิฟเติมไอ้นี่แล้วนะ เติมเงินตัวของตัวละครของเลออน แล้วก็ปั๊มใกล้จะจบแล้วค่ะ ก็เออเดี๋ยวจะอัพ เดี๋ยวจะอัพให้เสร็จก่อนแล้วค่อย จัดการเอาให้เสร็จก่อน เออ นั่นแหละ นั่นแหละ จบได้อยู่แล้ว แต่ตัวมิยูนี่เป็นปัญหาใหญ่มากเลย เพราะว่าอัพเท่าไหร่ก็ไม่เสร็จ ไม่จบ ไม่ขึ้นเวลสักทีเนี่ยแบบใช้เวลา หลังๆนี่แบบ หินมาก เฮ้ย นี่มันไม่ใช่แล้ว พูดทิ้งท้ายของคาอึนนี่นะ โอเคก็เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในซีรีส์ Star Project ละครตอบ หรือสองตัวละครเท่านั้นค่ะ โอเค ตอนนี้ก็บ๊ายบาย แล้วเจอกันค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อติดตามต่อด้วยนะคะ โอเค